ราศีธนูเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลืมตาอ้าปากเฮยาวยันพฤษภา เดือนนี้คือจุดเปลี่ยนของคนราศีธนูแบบเงยหน้ารับแสงสปอตไลท์ได้เลยครับ หลังจากที่ผ่านมาครับ เหมือนอยู่ในฉากแบบเงียบๆ ธันวาคมนี้คุณคือพระเอกของเรื่อง โอกาสพุ่งการเงินมาแรง และพลังจากดวงดาวรวมตัวกันครับ เพื่อหนุนให้คุณก้าวกระโดดส่งท้ายปี ด้านการงานครับ ได้รับการสนับสนุนแบบไม่ทันตั้งตัว สมัครงานได้งานโปรเจกต์ใหม่มีคนช่วย ใครอยู่ในสายงานพูดงานขายประสานงานดวงพุ่ง ปล่อยของเต็มที่เลยครับ เพราะคนพร้อมฟัง พร้อมซื้อ พร้อมเชียร์ ด้านการเงินครับ หลัง ยี่สิบสอง ธันวาคม ดวงเงินเปิดเต็มสูบ เงินก้อนใหญ่มีสิทธิ์เข้ามา ยิ่งขยัน ยิ่งเปิดปากพูด เงินเข้า ดาวคู่มิตร คู่สมพลหนุนเต็มที่ ใครค้าขายหรือขายไอเดีย ปัง เลขเด่นประจำเดือน ห้า สาม หนึ่ง อย่าลืมหยิบติดมือนะครับ ด้านความรักแสงมาคนก็มา โอกาสเจอรักจากงาน งานอีเวนต์ หรือการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ คนโสดมีเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายามพูด เพราะดูเปล่งประกายครับ คนมีคู่ได้เวลาชวนกันวางแผนปีหน้าได้แล้วนะครับ เติมพลังใจให้แก่กัน เดือนนี้ความรักเท่ากับความเคียงข้างที่จริงใจไม่ใช่แค่คำพูดหวานๆนะครับ ด้านสุขภาพเหนื่อยที่เคยอ่อนล้าจะฟื้นคืนกลับมา แต่ต้องระวังใจล้าด้วยนะครับ เพราะรับภาระเยอะเกินไป หาเวลาอยู่กับตัวเอง หยุดนิ่งบ้างในวันที่คนอื่นยังวิ่ง พักเท่ากับพลังอย่ามองข้ามการเติมหัวใจให้ตัวเองครับ เสริมดวงด้วยการไปไหว้พระองค์ที่มีสีทองทองนะครับ เช่นหลวงพ่อพุทธโสธร พระทองคำ ภูเขาทอง พกเหรียญพระราหูทรงครุฑ เสริมพลังพลิกดวงจากร้ายกลายเป็นดีครับ ถ้ามีเหรียญหลวงพ่อพุทธโสธร พระแก้วมรกตห้อยไว้ช่วงนี้ก็จะดีสุดๆครับ ชี้ชัดจัดเต็ม